ย่านชานเมืองอันเงียบสงบของเม็กซิโกซิตี้ต้องสั่นสะเทือนด้วยความสัมพันธ์ต้องห้ามที่นำไปสู่อาชญากรรมอันนองเลือดเรื่องราวนี้เกี่ยวกับเอเลนา เรเยสหญิงสาวผู้เป็นภรรยาของคาร์ลอส เรเยสและความลับดำมืดที่เธอแบ่งปันกับวินเซนต์พ่อตาของเธอนี่คือเรื่องราวของความปรารถนาอันต้องห้ามการทรยศหักหลังและการล้างแค้นซึ่งเริ่มต้นขึ้นหลังจากคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมในเม็กซิโกซิตี้ในปี 2012 เอเลนาพบว่าตัวเองต้องอยู่คนเดียวบ่อยกว่าที่เธอคาดคิดไว้ก่อนแต่งงานกับคาร์ลอสเธอเป็นหญิงสาวที่อบอุ่นและมีเสน่ห์โดดเด่นในแวดวงสังคมอนุรักษ์นิยมของเมืองที่ซึ่งประเพณีมีอำนาจเหนือกว่าความทันสมัย ในวัย 28 ปีเอเลนารู้สึกอึดอัดและถูกพันธนาการในชีวิตแต่งงานกับคาร์ลอสชายที่อายุมากกว่าเธอ 12 ปีครั้งหนึ่งคาร์ลอสเคยชนะใจเธอด้วยคำมั่นสัญญาถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นมั่นคงและความรักแต่ความเป็นจริงกลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง คาร์ลอสเป็นนักธุรกิจในอุตสาหกรรมก่อสร้างต้องเดินทางอยู่ตลอดหลายสัปดาห์เพื่อทำข้อตกลงและเดินทางทั่วประเทศ ในช่วงแรกเอเลนาพยายามทำตัวให้ยุ่งกับชีวิตหรูหราที่เงินของคาร์ลอสมอบให้เธอไม่ว่าจะเป็นงานการกุศลนัดพบเพื่อนจิบกาแฟหรือเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าในร้านหรู แต่ไม่นานความหรูหราเหล่านั้นก็เริ่มหมดเสน่ห์ เธอเริ่มรู้สึกกระสับกระส่ายโหยหาสิ่งที่อยู่เหนือกรงทองที่เธอต้องใช้ชีวิตอยู่ เพื่อนและครอบครัวของเธอเริ่มสังเกตเห็นความเหงาของเธอกระซิบกระซาบกันถึงลำดับความสำคัญของคาร์ลอส และตั้งคำถามเงียบๆว่าเขารู้หรือไม่ว่าเธอไม่มีความสุข ในช่วงเวลานั้นเองวินเซนต์ เรเยสคาร์ลอสพ่อของเขากลับเข้ามาในชีวิตของเอเลนาอีกครั้ง วินเซนต์ชายผู้มั่งคั่งวัยเกือบ 60 ปีเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในชีวิตของคาร์ลอสมาตั้งแต่เด็กจนโตเขาเป็นที่รู้จักทั้งในวงการธุรกิจและแวดวงสังคมชั้นสูงด้วยบุคลิกที่ทรงเสน่ห์แต่ก็กดขี่ครอบงำไปพร้อมกัน สายตาของเขาจับจ้องเอเลนาบ่อยเกินไปทุกครั้งที่คาร์ลอสไม่อยู่ เมื่อคาร์ลอสต้องเดินทางวินเซนต์ก็กลายเป็นเงาที่อยู่รอบตัวเธอเสมออ้างว่ามาเยี่ยมบ้านเพราะเป็นห่วงเธอคอยอยู่เป็นเพื่อนเพื่อลดความเหงาให้เธอ ในช่วงแรกการมาเยือนของวินเซนต์ดูไม่มีพิษภัยเพียงแค่ชาร้อนในยามเช้าหรือดินเนอร์มื้อเล็กๆที่บ้านในวันที่คาร์ลอสไม่อยู่ เขาดูเอาใจใส่ถามไถ่ถึงชีวิตประจำวันของเธอรับฟังความไม่พอใจของเธอและเอ่ยคำชมแฝงเล่ห์เหลี่ยมที่ปลุกประกายบางอย่างในดวงตาที่เคยหม่นหมองของเธอให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อฤดูร้อนสิ้นสุดลงความหลงใหลของวินเซนต์ที่มีต่อเอเลนาได้แปรเปลี่ยน จากเพียงแค่ความสนใจไปเป็นความต้องการอันร้อนแรง คำพูดของเขาแม้จะไม่ตรงไปตรงมาแต่ก็แฝงความหมายลึกซึ้งถึงความรู้สึกที่เขามีต่อเธอและชี้ให้เธอเห็นถึงความโดดเดี่ยวของตัวเอง สำหรับเอเลนาความเอาใจใส่ของวินเซนต์เป็นสิ่งที่เธอถวิลหามันอบอุ่นและปลอบประโลมตรงข้ามกับความเย็นชาและการถูกทอดทิ้งที่เธอรู้สึก ในชีวิตแต่งงาน ตุลาคม 2012 ความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวข้ามเส้นของศีลธรรม วินเซนต์เสนอให้พวกเขาพบกันนอกบ้านที่โรงแรมเล็กๆชานเมือง เธอลังเลแต่ไม่อาจปฏิเสธแรงดึงดูดอันเร่าร้อน ได้ ความลับของการพบกันเช่นนี้เติมเต็มความรู้สึกที่เธอไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตแต่งงานกับคาร์ลอส พวกเขายังคงแอบพบกันในสถานที่ลับตาที่ซึ่งไม่มีใครจำพวกเขาได้ ทุกครั้งที่พบกันความสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น แต่เอเลนาไม่รู้ตัวเลยว่าวินเซนต์กำลังครอบงำเธออย่างช้าๆ เวลาผ่านไปอำนาจของวินเซนต์เหนือเอเลนาเริ่มชัดเจนขึ้น เขากลายเป็นเจ้าของเธอทั้งทางกายและทางใจ เขาใช้เสน่ห์และการควบคุมหลอกล่อเธอให้หลงติดอยู่กับเขา เขากระซิบให้เธอจมอยู่ในความเหงาคอยตอกย้ำว่าคาร์ลอสจะไม่มีวันเลือกเธอเหนือกว่างานของเขา คำพูดของวินเซนต์ค่อยๆบ่อนทำลายจิตใจของเอเลนา เธอเริ่มสงสัยในชีวิตแต่งงานของตัวเองและสุดท้ายก็สงสัยในคุณค่าของตัวเอง เธอกำลังติดอยู่ในวังวนของความต้องการและความรู้สึกผิด อยากจะตัดขาดจากวินเซนต์ แต่กลับรู้สึกหวาดหวั่นกับอำนาจที่เขามีเหนือเธอ แต่สิ่งที่เอเลนาไม่รู้ก็คือวินเซนต์ไม่ได้หวังดีต่อเธอเลย เอเลนาเป็นการหลีกหนีจากชีวิตของวินเซนต์เอง แม้ว่าเขาจะมั่งคั่งและทรงอิทธิพลแต่กลับรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองว่างเปล่าและไร้ความหมาย ตลอดชีวิตวินเซนต์หลงใหลในการควบคุมผู้อื่น แต่กับเอเลนามันแตกต่างออกไป เธอคือชัยชนะที่เขาไม่อาจต้านทานเป็นภาพสะท้อนของความปรารถนาในตัวเขาเอง ยิ่งเอเลนาพึ่งพิงเขาทางอารมณ์มากเท่าไรอำนาจของวินเซนต์เหนือเธอก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เขาควบคุมเงื่อนไขในการพบกันทั้งหมดเลือกสถานที่และเวลาที่ตอกย้ำให้เธอรู้ว่าเธอขึ้นอยู่กับเขาเพียงใด ต้นปี 2013 บุคลิกที่สดใสของเอเลนาเริ่ม จางหาย เงาของวินเซนต์กลืนกินเธอไปช้าๆ เพื่อนของเธอเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เธอหลบเลี่ยงสังคมถอยห่างจากกลุ่มเพื่อนสนิทและกลายเป็นคนเก็บตัวมากขึ้น เธอเลี่ยงการพบปะที่อาจมีการพูดถึงชีวิตแต่งงานของเธอหรือวินเซนต์ ความสัมพันธ์อันซับซ้อนนี้กำลังกลืนกินเธอ ด้านหนึ่งวินเซนต์เติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเธอ แต่ในขณะเดียวกันเขาพันธนาการเธอไว้กับความลับและความรู้สึกผิดที่เธอไม่อาจหนีไปไหนได้ ไม่นานวินเซนต์เริ่มไปหาเธอบ่อยขึ้น การควบคุมของเขาแน่นหนาขึ้น เขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมชีวิตลับๆอีกต่อไป แต่กลายเป็นพลังอำนาจที่กำหนดทุกการตัดสินใจของเธอ ขณะที่คาร์ลอสอยู่ระหว่างการเดินทางธุรกิจที่ยาวนานอีกครั้ง วินเซนต์เริ่มเผยด้านที่มืดมนขึ้น ความเป็นเจ้าของที่เขามีต่อเอเลนากลายเป็นความครอบงำ ทุกครั้งที่พบกันมีบางอย่างเปลี่ยนไป ความตึงเครียดแผ่กระจายอยู่ในอากาศ เอเลนารู้สึกเหมือนถูกขังแต่เธอไม่อาจปล่อยมือจากคนเพียงคนเดียวที่ดูเหมือนจะเติมเต็มชีวิตอันว่างเปล่าของเธอ แต่เธอไม่รู้เลยว่า ความสัมพันธ์อันบิดเบี้ยวนี้กำลังจะถึงจุดแตกหัก และเงาของการทรยศกำลังจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม เช้าวันที่ 6 มีนาคม 2010 ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากแม่บ้าน เมื่อเธอพบศพของวินเซนต์ในห้องทำงานของเขา เขานั่งฟุบอยู่บนโต๊ะทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลจากของมีคม ที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ ผลชันสูตรเผยว่าอาวุธที่ใช้เป็นมีดขนาดเล็กคาดว่าอาจเป็นมีดในครัว คราบเลือดบอกเล่าเรื่องราวอันโหดร้าย วินเซนต์ต่อสู้ดิ้นรนจนวินาทีสุดท้าย เขาไม่ได้ตายอย่างสงบ 8 มีนาคม 2010 บรรยากาศในคฤหาสน์ตระกูลเรเยส อึมครึม เสียงกระซิบซ่อนเร้นความตึงเครียดและความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่ว นักสืบเริ่มสอบสวนคดีฆาตกรรมของวินเซนต์ เรเยส ทุกสายตาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล สมาชิกในครอบครัวหลบสายตากันเอง เหล่าคนรับใช้กระซิบกระซาบอย่างเป็นกังวล ขณะที่ทุกคนรอคอยให้ถึงตาตัวเองที่จะต้องให้ปากคำกับตำรวจ จากจุดเริ่มต้นของการสอบสวน ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย มันชัดเจนว่าตำรวจกำลังค้นหาอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น อะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ใต้รอยร้าวที่แทบมองไม่เห็นของครอบครัวผู้มั่งคั่งนี้ คาร์ลอสลูกชายผู้สูญเสียบิดาและทายาทแห่งตระกูลเรเยส คือคนแรกที่ถูกสอบสวน เขาอยู่ต่างเมืองในคืนเกิดเหตุ หลักฐานจากใบเสร็จและประวัติการโทรกับพาร์ทเนอร์ธุรกิจยืนยันว่าเขาไม่อยู่ในพื้นที่ เขาพยายามควบคุมอารมณ์ขณะเล่าถึงความสัมพันธ์กับพ่อ พูดถึงวินเซนต์ด้วยน้ำเสียงโศกเศร้า แต่ใต้ใบหน้าเรียบเฉยนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ ความเครียด ความไม่สบายใจ แม้เขาจะไม่ได้แสดงออกชัดเจน แต่ตำรวจก็จับสัมผัสได้ อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงเขากับคดี นักสืบจึงหันไปหาผู้ต้องสงสัยรายต่อไป เอเลนาภรรยาสาวแสนสวยของคาร์ลอส สำหรับตำรวจเธอคือปริศนา เธอไม่ได้เข้ากับบทบาทดั้งเดิมของหญิงในตระกูลผู้ดี เธอคือสะใภ้ผู้โศกเศร้า แต่พฤติกรรมของเธอบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไป แววตาว้าวุ่น ท่าทางกระสับกระส่าย ราวกับซ่อนอะไรบางอย่าง เธอกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง ความรู้สึกที่ตำรวจไม่อาจมองข้าม เอเลนาอ้างว่าเธออยู่กับพี่สาวในคืนเกิดเหตุ ภายใต้สถานการณ์ปกติคำให้การนี้อาจได้รับการยอมรับ แต่เมื่อขุดลึกลงไป มีบางอย่างไม่สมเหตุสมผล ประวัติการใช้โทรศัพท์ของเธอ เปิดเผยความจริงที่น่ากังวล คืนที่วินเซนต์ถูกฆ่าโทรศัพท์ของเอเลนาไม่เคยออกจากพื้นที่คฤหาสน์เรเยส เมื่อความสงสัยพุ่งเป้ามาที่เธอ จิตใจของเอเลนาก็กลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยสีสัน กลับกลายเป็นวังวนของความลับและคำโกหก ทั้งหมดเริ่มต้นจากวินเซนต์ ชายผู้เป็นต้นเหตุของความทรมานในจิตใจเธอ เธอเคยคิดว่ามันเป็นเพียงการหาทางออกจากความเหงา แต่สุดท้ายมันกลายเป็นบางสิ่งที่ดำมืดและควบคุมไม่ได้ จากความหลงใหลที่ต่างฝ่ายต่างมีให้กัน กลายเป็นกับดักทางจิตใจที่เธอไม่อาจหาทางหนีได้ 10 มีนาคม หลักฐานสำคัญถูกค้นพบ มันคือข้อความลับระหว่างเอเลนาและวินเซนต์ ถ้อยคำเหล่านั้นเผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่ร้อนแรงเต็มไปด้วยการโต้เถียง และการควบคุมที่เพิ่มขึ้นจากวินเซนต์ คืนที่วินเซนต์ถูกฆ่า เขาเรียกเอเลนาไปพบที่ห้องทำงานส่วนตัว โดยอ้างว่า เขามีเรื่องด่วนจะคุยกับเธอ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคืนนั้นจะกลายเป็นคืนแห่งโศกนาฏกรรม ข้อความที่ถูกกู้คืนเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกำลังจะสิ้นสุดลง วินเซนต์ตัดสินใจจะจบทุกอย่าง เขาเริ่มหวาดกลัวว่าวันหนึ่งความลับนี้อาจถูกเปิดเผย ครั้งแรกที่เขาเลือกจะถอยห่าง ปล่อยให้เอเลนาเผชิญความจริงอันโหดร้ายเพียงลำพัง ตำรวจเริ่มมองเห็นไดนามิกที่เยือกเย็นระหว่างทั้งสองคน วินเซนต์ไม่ได้เป็นเพียงคนรักต้องห้ามเขาคือผู้ควบคุม ทุกอย่างอยู่ในกำมือของเขา เมื่อเอเลนาเอ่ยปากขอจบความสัมพันธ์ เขากลับข่มขู่ว่าจะบอกความจริงทั้งหมดให้คาร์ลอสรู้ เขาทำให้เธอหวาดกลัว ติดกับดัก จนไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ได้ เอเลนาติดอยู่ในวังวนแห่งความสิ้นหวัง วินเซนต์ที่เคยเป็นทุกอย่างหายไปอย่างกระทันหัน ทิ้งเธอไว้กับความว่างเปล่าที่กัดกินจิตใจ ความเจ็บปวดจากชีวิตแต่งงานที่แสนโดดเดี่ยว ทวีความรุนแรงจนแทบจะทนไม่ไหว แม้ว่าราคาของความสัมพันธ์นี้จะสูงเพียงใด แต่การถูกทอดทิ้งอย่างไร้เยื่อใยกลับทำให้เธอเจ็บปวดยิ่งกว่า ตำรวจเริ่มเข้าใจเอเลนาในมุมใหม่ อาการกระสับกระส่ายของเธอ ไม่ได้เกิดจากความเศร้าเสียใจเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเธอถูกผลักจนมุม ถูกบีบให้เงียบ ถูกพันธนาการด้วยความลับและการควบคุม ถูกผลักให้จมดิ่งลงไปสู่ขอบเหวของความสิ้นหวัง คืนสุดท้ายของวินเซนต์ เกิดอะไรขึ้นในห้องทำงานของเขา เอเลนาติดอยู่ในพายุแห่งอารมณ์ ความโกรธ ความเศร้า ความหวาดกลัว ทุกอย่างปะทุขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่วินเซนต์จะเสียชีวิต เธอถูกผลักจนเกินไปหรือเปล่า หรือว่าการหลุดพ้นเพียงทางเดียวของเธอ คือการทำให้เขาเงียบตลอดกาล 12 มีนาคม 2010 การจับกุมเอเลนา เรเยสสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ทั้งชุมชน ความกลัวความแตกตื่น แพร่กระจายไปในหมู่ผู้คน เพื่อนบ้าน กระซิบกระซาบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ หญิงสาวที่เคยเป็นปริศนา ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหา ฝูงชนรวมตัวจับจ้องไปที่คฤหาสน์เรเยส เสียงกระซิบแพร่สะพัดเรื่องอื้อฉาวที่กำลังถูกเปิดโปง เอลีนาถูกควบคุมตัว หลังจากตำรวจยืนยันว่าลายนิ้วมือของเธออยู่บนมีดที่ใช้สังหารวินเซนต์ หลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างเธอกับพ่อตาทำให้ภาพที่สังคมเห็นชัดเจนและน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่ชั่วโมง ทั้งประเทศต่างพูดถึงชื่อของเอลีนา เรเยส และชายที่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่า ขณะถูกคุมขังเอลีนาดูห่างเหิน ราวกับจิตใจของเธอไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เธอพูดเป็นนัยถึงการควบคุมของวินเซนต์ แต่ไม่ได้สารภาพ ไม่ได้ปฏิเสธ เธอเพียงแค่เงียบ และความเงียบนั้นกลับทำให้คนสนใจเธอยิ่งขึ้น ทนายของเอลีนาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กลยุทธ์ของพวกเขาคือพลิกคดีนี้ จากภรรยาที่นอกใจสามี กับพ่อตัวเอง ให้กลายเป็นเหยื่อของการควบคุมทางจิตใจ จนจิตใจแตกร้าว พวกเขานำเสนอหลักฐาน พิสูจน์รูปแบบของการกดขี่ทางจิต วินเซนต์ใช้อำนาจของเขาผูกมัดเธอไว้ ใช้คำพูด ท่าทีเล็กน้อย คำขู่กลายๆ จนกระทั่ง เอลีนาไม่อาจหนีจากพันธนาการของเขาได้ 20 มีนาคม 2010 ห้องพิจารณาคดีกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของทั้งประเทศ ทุกวัน ประชาชนหลั่งไหลมายังศาล เพื่อได้เห็นผู้หญิงที่ทำให้พวกเขาหลงไหล ภายในห้องพิจารณาความตึงเครียดลอยอวน ทุกที่นั่งเต็มไปด้วยผู้ชมนักข่าวและผู้สังเกตการณ์ แฟลชจากกล้องสว่างวาบอยู่หน้าประตู เสียงซุบซิบดังเบาๆ ทุกคนต่างตั้งคำถาม เอลีนาเป็นเหยื่อหรืออาชญากร หรือเธออาจเป็นทั้งสองอย่าง สื่อมวลชนเกาะติดทุกการพัฒนา ดราม่าในห้องพิจารณากลายเป็นกระแสที่ทุกคนต้องพูดถึง ทุกพาดหัวข่าวเจาะลึกถึงเบื้องหลังอารมณ์อันซับซ้อนที่นำไปสู่ฆาตกรรมครั้งนี้ ฝ่ายอัยการเปิดฉากอย่างดุดัน และพวกเขาพร้อมจะฉีกภาพเหยื่อของเอลีนาทิ้ง เอลีนาหญิงสาวผู้เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ฝ่ายอัยการไม่มองเธอเป็นเหยื่อ พวกเขาวาดภาพเธอเป็นผู้หญิงที่ใช้ความสัมพันธ์กับวินเซนต์เพียงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และเมื่อมันไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป เธอก็เลือกจะกำจัดเขา พวกเขาอ้างว่ามูลเหตุจูงใจของเธอเย็นชาและเห็นแก่ตัว เธอฆ่าวินเซนต์เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ และเพื่อปกป้องชีวิตแต่งงานกับคาร์ลอส เธอไม่ได้เป็นเหยื่อแต่เป็นนักล่า เป็นหญิงสาวที่มีจิตใจเยือกเย็นพอที่จะวางแผนฆาตกรรมเพื่ออิสรภาพของตัวเอง คำกล่าวหานี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเอลิน่าดูน่ากลัวขึ้น แต่ฝ่ายจำเลยมีเรื่องราวอีกแบบ พวกเขาบอกว่าเอลิน่าไม่ได้เป็นฆาตกรที่ไร้หัวใจ แต่เป็นหญิงสาวที่สิ้นหวังถูกครอบงำจนสูญเสียตัวตน วินเซนต์ใช้ทั้งคำพูดและการกระทำควบคุมเธอ ตั้งแต่ท่าทีเล็กๆ ไปจนถึงคำขู่ที่ชัดเจน เขาสร้างกรงขังที่เธอมองไม่เห็นจนกระทั่งสายเกินไป ข้อโต้แย้งของพวกเขานั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เอลีนาก็เป็นเหยื่อเช่นกัน เธอไม่ใช่ฆาตกรเลือดเย็นแต่เป็นผู้หญิงที่ถูกทำลายจนจิตใจแตกสลาย จนกระทั่งทุกสิ่งระเบิดออกมาในค่ำคืนแห่งโศกนาฏกรรม การพิจารณาคดีดำเนินไปและอารมณ์ในห้องพิจารณาเริ่มคุกรุ่น จากนั้นคาร์ลอสถูกเรียกขึ้นให้การ และนี่คือช่วงเวลาที่จะถูกจดจำไปอีกหลายปี เขานั่งลงเผชิญหน้ากับศาล เขาต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อพ่อและการทรยศของภรรยา ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่คาร์ลอสชายผู้สูญเสียทุกอย่าง เสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยอารมณ์ปะปน ความโกรธ ความเศร้า และความผิดหวัง ทั้งหมดปะทุขึ้นพร้อมกัน เขาเล่าถึงพ่อของเขา ชายผู้แข็งแกร่งและทรงอำนาจ วินเซนต์เป็นคนที่ดึงดูดทุกคนและควบคุมทุกสิ่ง แม้กระทั่งเอลีนา แต่เมื่อเขาเอ่ยถึงภรรยาน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป มีบางอย่างอ่อนโยนเจือด้วยความเสียใจ เขายอมรับว่าเขาเคยเห็นสัญญาณของความทุกข์ในตัวเธอ แต่เขาเลือกที่จะละเลยมัน เขามัวแต่ทุ่มเทให้กับความสำเร็จของตัวเอง จนไม่ได้สังเกตว่า เธอถูกพ่อของเขาควบคุม คำพูดของเขาทำให้สาธารณชนแตกเป็นสองฝ่าย บางคนมองว่านี่คือโศกนาฏกรรมของชายผู้สูญเสียทุกอย่าง แต่บางคนกลับมองว่านี่คือความประชดประชันที่แสนเศร้า เพราะแท้จริงแล้วอาจเป็นคาร์ลอสเองที่ผลักดันให้ภรรยาของเขาเข้าสู่อ้อมแขนของพ่อตัวเอง พยานคนต่อไป คือน้องสาวของเอลีนา และเธอได้นำเสนออีกด้านหนึ่งของเอลีนาที่ไม่มีใครเคยเห็น เธอเล่าว่าเอลีนาเคยเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความหวัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นคนที่เงียบเหงา ห่างเหิน และหวาดกลัว น้องสาวของเธอจำได้ว่าไม่กี่เดือนก่อนเกิดเรื่อง เอลีนาเคยพูดเป็นนัยๆว่าเธอมีปัญหากับวินเซนต์ แต่เธอไม่กล้าพูดรายละเอียดมากกว่านั้น เธอกลัวว่าหากเธอพูดความจริงออกไป มันอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย คำให้การของน้องสาววาดภาพความทุกข์ของเอลีนาได้อย่างชัดเจน เธอใช้ชีวิตอยู่ในความหวาดกลัว เธอหมดหนทางหนีจากความสัมพันธ์ที่เลยเถิดจนเกินควบคุม และในห้องพิจารณาคดีที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้คนก็ได้เห็นครอบครัวที่แตกสลาย คาร์ลอสต้องต่อสู้กับความรักและความภักดีที่มีต่อพ่อ น้องสาวของเอลีนาแบกรับความเจ็บปวดที่ไม่สามารถช่วยพี่สาวได้ทันเวลา และเอลีนาเองนั่งนิ่งเงียบอยู่ในที่ของเธอ ความเงียบของเธอทำให้ทุกคนสับสนและไม่พอใจ วันแล้ววันเล่าคดีนี้ค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวที่ซับซ้อนมากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่มันคือเรื่องราวของชีวิตที่พังทลาย เรื่องราวของการหลอกลวง การทรยศ และการควบคุม และยิ่งมีพยานขึ้นให้การมากเท่าไหร่ เส้นแบ่งระหว่างเหยื่อและผู้กระทำผิดก็ยิ่งเลือนราง จนในที่สุดไม่มีใครแน่ใจได้อีกแล้วว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้บริสุทธิ์ หลังจากสัปดาห์แห่งการไต่สวนอันหนักหน่วง หลังจากคำให้การที่เต็มไปด้วยความปวดร้าว และหลังจากการพิจารณาคดีที่ยืดเยื้อและเต็มไปด้วยความกดดัน ในที่สุดคำตัดสินก็มาถึง ห้องพิจารณาคดีตกอยู่ในความเงียบงัน ทุกคนหยุดหายใจ เมื่อผู้พิพากษาประกาศว่าเอลินา เรเยสมีความผิดในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา คำตัดสินนี้เป็นการยอมรับว่าเธอเคยถูกทำร้ายทางจิตใจ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ยังต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเธอ โทษจำคุก 20 ปี เสียงค้อนกระแทกลง และทุกอย่างก็จบลง เอลีนาไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ต้องห้ามอีกต่อไป เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของโศกนาฏกรรม หญิงสาวที่ติดอยู่ระหว่างความรักและพันธนาการ ในวันต่อมาภาพของเอลีนาปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว แววตาที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความสิ้นหวัง เธอคือผู้หญิงที่สูญเสียทุกอย่าง และสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความเงียบงันที่ไม่มีวันจบสิ้น เอลีนาก้าวออกจากห้องพิจารณาคดีอย่างเงียบงัน เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป เธอเป็นเพียงเงาของตัวเองในอดีต เสียงชัตเตอร์จากกล้องดังขึ้นทุกครั้งที่เธอเดิน ทุกย่างก้าวของเธอถูกบันทึกเป็นหลักฐานแห่งการล่มสลาย เรื่องราวของเธอกลายเป็นบทเรียนเตือนใจ มันจุดประกายให้เกิดการถกเถียงไปทั่วทั้งประเทศ เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ก่ออาชญากรรม แต่เป็นตัวอย่างของโศกนาฏกรรมที่แสดงให้เห็นว่าการถูกกดขี่ข่มเหงสามารถนำพาชีวิตไปไกลแค่ไหน ในขณะเดียวกันคำตัดสินครั้งนี้ได้ทิ้งร่องรอยที่ไม่มีวันลบเลือนให้กับคาร์ลอส เรเยส เขาสูญเสียพ่อไปแล้ว แต่การพิจารณาคดีนี้ได้บังคับให้เขาต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย ผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจเป็นส่วนหนึ่งของการทรยศครั้งใหญ่ การทรยศที่ไม่เพียงพรากชีวิตของพ่อเขา แต่ยังทำลายชีวิตของเขาไปด้วย ทุกคำให้การทุกหลักฐานคือบาดแผลใหม่ที่ไม่มีวันหาย ไม่กี่วันหลังการตัดสินคาร์ลอสตัดสินใจออกจากเม็กซิโก เขาไม่สามารถทนอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันเลวร้ายได้อีกต่อไป เสียงกระซิบของผู้คนสายตาของสังคม ทุกสิ่งกลายเป็นภาระที่เขาไม่อาจแบกรับได้ เขาจากไปอย่างเงียบเชียบ มีเพียงเพื่อนสนิทและสมาชิกครอบครัวไม่กี่คนที่มาส่งเขา ก่อนจากไปเขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่มีวันพูดถึงคดีนี้อีก เขาจะฝังโศกนาฏกรรมนี้ไปพร้อมกับการจากไปของเขา ชีวิตที่เขาเคยวาดฝันไว้ได้พังทลายลงจนไม่เหลืออะไรอีกแล้ว มีเพียงอนาคตที่มืดมนและไร้จุดหมาย เท่านั้นที่รออยู่ข้างหน้า คฤหาสน์ตระกูลเรเยสครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและอำนาจ แต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้มันกลายเป็นเพียงเงาของอดีต ห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน ร่องรอยของความรุ่งเรืองเหลือเพียงแค่เศษซากของอดีต ทีละคนคนรับใช้ที่เคยภักดีต่อครอบครัวเรเยสพากันลาออกไป ไม่มีใครอยากอยู่ในที่แห่งนี้ สถานที่ที่เต็มไปด้วยบาปและความมืดมน เฟอร์นิเจอร์หรูหราถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครแตะต้อง ฝุ่นจับหนา ราวกับว่ามันกำลังรอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้วสำหรับชุมชนคฤหาสน์เรสกลายเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรยศ การสูญเสีย และผลลัพธ์อันเลวร้ายของการใช้อำนาจในทางที่ผิด ผู้คนเริ่มกระซิบกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังนั้น เรื่องราวถูกเล่าต่อกันไปและบิดเบือนมากขึ้นทุกครั้งที่ถูกเล่าใหม่ มันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอีกต่อไป แต่มันคือตราบาปที่ไม่มีวันลบออกจากชื่อของตระกูลเรเยส เด็กๆท้าทายกันให้เดินเข้าไปใกล้คฤหาสน์ต้องคำสาปในขณะที่ผู้ใหญ่ทำได้เพียงถอนหายใจและจดจำว่า ครั้งหนึ่งทุกอย่างเคย สมบูรณ์แบบ หลายปีผ่านไป เรื่องราวของเอลิน่าถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในบทความข่าวสาร ในรายการโทรทัศน์ และแม้แต่ในเสียงกระซิบระหว่างเพื่อนบ้าน ใบหน้าของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาด ผลลัพธ์อันเลวร้ายของการถูกควบคุม ชีวิตที่ถูกบิดเบือนด้วยอำนาจและการตัดสินใจที่สิ้นหวัง ความสัมพันธ์ที่เคยพันธนาการเธอไว้ ไม่เคยถูกจดจำว่าเป็นความรัก แต่มันคือเรื่องราวของความมืดมน ความสิ้นหวัง และโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล